จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้มากับเมนูง่ายๆ ประหยัดประหยัดอร่อยสบายท้องค่ะ วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำเห็ดนางรมหลวงผัดใส่ไข่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ วัตถุดิบที่การใช้เห็ดออรินจิหรือเห็ดนางรมหลวงค่ะ เตรียมไว้ใครเคยเป็นแบบการบ้าง เจอป้ายเหลืองดีใจแต่การบอกเลยค่ะ การดีใจสองเด้งอ้าวสามเด้งอ้าวเด้งที่หนึ่งค่ะ ป้ายเหลือง แล้วทีนี้การมาสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งมันป้ายเหลืองสองป้ายเหลืองทับซ้อนกัน โอ้โหนี่เลยอ่าจากราคาเดิมอ่ะมันห้าสิบห้าบาท ป้ายเหลืองแรกอ่ะการเห็นเงาอ่ะลดลงมาเหลือสี่สิบห้าบาทพอมาแปะทับอีกทีเหลือยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์หยิบสิคะ <laughs> แต่การไม่ได้หยิบมั่วซั่วนะอ้าวการก็ดูละคุณภาพเห็ดเฮ้ยมันยังโอเคอยู่มันยังสดอยู่มันยังใช้ได้นะนี่ให้ดูเลยค่ะมันก็ยังมีความสดๆนะอ่านี่ค่ะมันก็สดอยู่ใช้ได้ใช้ได้ต่อไปไข่ไก่นะคะสี่ฟองค่ะการจะตอกไว้แบบนี้ค่ะผักที่การจะใช้เหมือดก็จะมีแครอทนะคะเหลืออยู่นะหั่นในชิ้นที่ตามชอบนะคะต้นหอมหั่นท่อนค่ะกระเทียมนะคะหนึ่งหัวโขลกหยาบๆแบบนี้ค่ะเท่านี้เองค่ะวัตถุดิบน้อยๆนะคะไปค่ะลงมือทำกันค่ะก่อนที่จะไปผัดค่ะการก็จะมาทำในส่วนของน้ำซอสง่ายๆกันไว้ค่ะก่อนอื่นนะคะก็จะใส่น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชาอ่าการใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะใครไม่มีใช้เป็นน้ำตาลทรายได้ค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อน ซอสปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อน ซอสหอยนางรม สองช้อนจ้าเมนูนี้การจะไม่ใส่น้ำนะเพราะว่าในเห็ดน่ะมันมีน้ำอยู่แล้วนี่เลยค่ะเดี๋ยวจะไปดูวิธีการผัดง่ายๆผัดให้เห็ดออกมาแล้วน่ากินแล้วก็น้ำมันจะไม่เยอะน้ำมันจะไม่ท่วมทุ่งมันอยู่ที่ขั้นตอนการผัดนี่ค่ะเพียงเท่านี้เองค่ะเราก็จะได้น้ำซอสผัดออกมาแล้วกินได้แน่นอนจ้ามือใหม่ขนาดไหนนะคะก็สามารถทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะไปค่ะลงมือทำกันจ้า ค่ะตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันค่ะพอประมาณจ้า น้ำมันร้อนเราก็มาใส่กระเทียมลงไปผัดกันแบบง่ายๆผัดด้วยความภาคภูมิใจผัดด้วยความอร่อยและน่ากินนี่ไง <laughs> เมนูป้ายเหลืองสองชั้นของการนะคะ <laughs> อ้าวกระเทียมเหลืองสวยประมาณนี้ค่ะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ใช้วิธีการดันให้ไข่มันไหล นี่ค่ะอย่ายีไข่ยีเดี๋ยวเดี๋ยวมันเละ ใช้วิธีการผลัก ผลักไข่ขึ้นไปที่สูงแล้วไอ้ส่วนที่เหลวๆมันก็จะไหลลงมาแบบนี้นะคะมันก็จะซ้อนกันเป็นสลับขาวแดงขาวแดงแบบนี้นะคะดูน่ากินมากเลยนี่ค่ะวิธีการผัดให้น่ากินนะคะ ประมาณนี้ค่ะ การจะผัดให้ไข่เซ็ตตัว เฮ้ยนี่ไงมันมีความแบบขาวๆเหลืองๆแดงๆและที่สำคัญมันเป็นชิ้นๆด้วย อ่าเห็นไหมน่ากินเลยค่ะไข่มีความเซ็ตตัวประมาณนี้แต่ว่ามันไม่ได้แห้งค่ะเราก็จะใส่ดันไข่พักขึ้นไว้ข้างบนแบบนี้เลยค่ะขอบกระทะ อ่าการก็จะใส่ในส่วนของเห็ดลงไปแบบนี้เลย ผัดเห็ดก่อนค่ะ เอาให้เห็ดโดนน้ำมันก่อนนะคะ ไฟกลางๆค่ะในการผัด หลังจากนั้นปุ๊บตลบไข่ลงมาค่ะแบบนี้นั่นไง อ่าใช้วิธีการเขี่ยเขี่ยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องผัดแบบรุนแรง นี่ประมาณนี้สีสวยๆน่ากินเชียวค่ะ อ่าหลังจากนั้นน้ำซอสจ้า เห็นไหมมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนค่ะใส่ ริมกระทะแบบนี้นะคะขอบขอบกระทะแบบนี้จ้าราดให้ทั่วเลย ให้น้ำซอสมันโดนกระทะมันจะได้มีความหอมใช้ไฟกลางค่ะค่อนมาแรงผัดค่ะทีนี้ ผัดแบบพลิก ใช้วิธีการพลิกไปพลิกมา ไฟแรงเลยค่ะไฟแรงสุดเลยนะคะตอนนี้ เห็นไหมเห็นความเป็นไข่ไหมไข่มันก็จะเป็นก้อนๆแล้วมันก็จะสีเขียวเอ้ยสีเขียวไข่สีเขียวโอ้ ไข่มันก็จะมีความแบบเหลืองๆแดงๆนะคะ ผสมน้ำซอสสีมันก็จะ drop ลงไปสักนิดนึงไม่เป็นปัญหาจ้า ใดๆนั้นหอมมากค่ะ ชิมรสชาติค่ะอือหือรสชาติลงตัวพอดิบพอดีแล้วค่ะการไม่ปรุงเพิ่มนะคะในส่วนของน้ำการก็จะไม่เติมจ้า เอ้าตายตะเถนการลืมใส่แครอท แครอทค่ะใส่ลงไป มัวแต่ภูมิใจ ผัดให้แครอทสุกนะคะ เห็นไหมการบอกแล้วค่ะว่าไม่ต้องเติมน้ำเดี๋ยวสักพักนึงอ่ะน้ำในเห็ดมันก็จะออกมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่มันจะเกรียมๆขอบกระทะแบบนี้นะมันจะส่งผลแบบหอมมาก น้ำในเห็ดเริ่มออกประมาณนี้ค่ะ เห็ดมันก็จะยุบตัวลงค่ะรอให้น้ำมันออกแล้วก็น้ำงวดแห้งลงไปนะคะ ค่ะใส่ผักค่ะต้นหอมกับต้นขึ้นช่ายนะคะคลุกเคล้าอีกสองทีค่ะ ผัดเร็วๆนะคะ นี่โอ้โห น่ากินมากบอกเลยค่ะหอมฉุยเชียว ค่ะประมาณนี้ค่ะเสร็จสับเรียบร้อยปิดแก๊สจ้าพร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้าเห็ดนางรมหลวงผัดไข่ค่ะน้ำซอสเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะคลุกเคล้าสวยร้อนๆบอกเลยอร่อยมากนะคะผัดอย่างภาคภูมิใจค่ะผัดป้ายเหลืองสองชั้นใส่ไข่ค่ะ <laughs> นะคะนี่เลยค่ะทำกันแบบง่ายๆค่ะอีกหนึ่งจานอร่อยๆแล้วก็ประหยัดนะคะนำมาฝากกันค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ